ระบบไหลเวียนเลือด เปรียบเสมือนขนส่งในการลำเลียงเลือดและน้ำเหลืองไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย
ระบบการไหลเวียนเลือดนะคะ เป็นอันเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะว่าหัวใจของคนเรามีทั้งหมด 4 ห้อง ห้องที่ 1 right atrium หรือห้องบนขวา ห้องที่ 2 right ventricle หรือห้องล่างขวา ห้องที่ 3 left atrium หรือห้องบนซ้าย ห้องที่ 4 left ventricle หรือห้องล่างซ้ายนั่นเอง มากับห้องที่ 1 กันเลยค่ะ atrium ขวา atrium ขวาจะรับมาอยู่ 2 ที่ นั่นก็คือที่ที่ 1 ท่อ superior vena cava เป็นท่อที่นำเลือดจากส่วนบนของร่างกายมาสู่ห้อง atrium ขวา ที่ที่ 2 inferior vena cava เป็นการนำเลือดจากส่วนล่างของร่างกายมาสู่ห้อง atrium ขวา เมื่อเลือดมาสู่ห้อง atrium ขวาแล้ว จะไหลผ่านลิ้นไตรคัสปิดมาที่ห้อง ventricle ขวา เมื่อเลือดมาสู่ห้อง ventricle ขวาแล้ว ก็จะนำไปสู่ปอดเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยผ่านลิ้น pulmonary semilunar เมื่อนำเลือดไปสู่ปอดเพื่อเป็นการฟอกแล้ว ก็จะกลับเข้ามาสู่ห้อง atrium ซ้าย แล้วผ่านลิ้น bicuspid เพื่อมาสู่ห้อง ventricle ซ้าย แล้วนำไปสู่ร่างกายโดยผ่านลิ้น aortic semilunar ที่ตรงนี้ที่เยื่อหุ้มตรงนี้นะคะ ที่หนาๆที่หนาเพราะจะต้องสูบฉีดเข้าสู่ร่างกายตรงนี้จึงหนาเป็นพิเศษเนาะต่อมาเรามาทำความรู้จักกับท่อต่างๆของหัวใจที่เราเห็นอยู่กันเลยนะคะ ท่อแรกเป็นท่อที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคือ superior vena cava เป็นท่อที่นำเลือดจากส่วนบนของร่างกายของเราเนี่ยมาสู่ห้อง right atrium ท่อต่อมา inferior vena cava เป็นการนำเลือดจากส่วนล่างของร่างกายมาสู่ห้อง right atrium ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ท่อที่ติดมานี้คือ pulmonary artery ขวา สีน้ำเงิน ท่อต่อมา pulmonary vein ขวา สีแดง ฝั่งถัดมานะคะ pulmonary vein ซ้ายเป็นการนำเลือดจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่ atrium ซ้ายนั่นเอง นี่เนาะ ต่อมา pulmonary artery ซ้าย ก็คือลำเลียงเลือดไปยังปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะคะ